สวัสดีชาว whatphone ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการ Back up Contact ง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องใช้แอพพลิเคชันนะครับผม งั้นเรามาดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้ไปที่ Contact หรือว่ารายชื่อของตัวเครื่องนะครับผม นี่ครับนี่ก็คือ Contact รายชื่อของตัวเครื่องนะครับผม จากนั้นนะครับให้กดที่ Setting นะครับของแต่ละ Contact ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ย UI อาจจะแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็กดครับผม ก็จะเห็นนะครับจะมีเมนูที่เขียนคำว่า import export หรือแปลไทยก็คือนำเข้าหรือส่งออกนะครับ ให้กดเมนูนี้ครับผม ปึ๊บจากนั้นเนี่ย เมนูนี้นะครับ เราสามารถนำเข้า contact เนี่ยจากซิมการ์ดจากที่เก็บข้อมูล หรือว่าเราจะส่งออกไปที่ ที่เก็บข้อมูลนะครับผมในที่นี้นะครับให้เราเลือกเมนูที่ 3 ครับให้เราคัดลอกไปที่เก็บข้อมูล หรือว่า export to storage นะครับผมกดเลือกปุ๊บมันจะแจ้งว่ารายชื่อของคุณนะครับ contact ทั้งหมดของเราเนี่ยจะถูกส่งออกเป็นไฟล์ชื่อว่า 001.vcf นะครับ อันนี้เป็น 002 เพราะว่าเคย backup ไปแล้ว ถ้า backup แล้วเลขข้างหลังก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม แล้วก็เมื่อเราพร้อมก็กดตกลงได้เลยครับนี่ครับสังเกตบนหัวก็จะคือเนี่ยครับจะวิ่งปุ๊บ อันนี้ก็คือส่งออกเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ไปดูที่ เก็บข้อมูลของเรานะครับ ที่ storage ของเรา ครับเมื่อเลื่อนลงมาปุ๊บเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าก็จะเกณฑ์อันนี้คือถ้าเคย backup ไปแล้วเนี่ยมันจะมีเลขตามนะครับ 001 002 อันนี้ยังไม่เคยก็เป็น 001 ซึ่งข้อดีของ VCF นะครับเรียกสั้นๆหรือว่า vCard เนี่ยสามารถนำไป Copy และ Paste วางใน Smartphone Android รุ่นอื่นๆ แล้วก็สามารถ Import เข้าได้ทันทีนะครับ หรือใน Gmail เนี่ยเราสามารถนำตัวเจ้า VCNF เอ้ย VCF นะครับขอโทษครับ VCF เนี่ยนำไปโยน Import เข้าไปได้ครับ สามารถดู contact ของเรานะครับ ผ่านใน Gmail ออนไลน์ได้ทันทีเลยนะครับผม ซึ่งเป็นวิธีการ Backup Contact ง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันนะครับผม ก็วันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ